เป็นสะใภ้ แต่งเข้าบ้านผู้ชาย อย่าคิดนะว่าจะอยู่อย่างสุขสบาย
ค่ะม้า
นี่เจ๊จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ซักผ้าจ้ะ
ดีผ้าเนี่ยต้องใช้มือซักนะเพราะถ้าซักเครื่องมันเปลืองไฟ
นี่เจ๊ ซักผ้าอยู่เหรอ
อืม
ผมฝากซักมาดิ
จูกลัวจังเลยอ่ะพิง
ไม่ต้องกลัวนะจู ไปเราเข้าไปข้างในกันเถอะม้ากับทุกคนรออยู่
ค่ะ
มาครับ ตอนนี้ ผมเข้าเรียนมหาลัยแล้ว ผมไม่อยากนั่งรถเมล์ไปเรียนอ่ะ มาออกรถมอเตอร์ไซค์ผมสักคันได้ไหมครับผมจะได้ไม่ต้องวิ่งตามรถเมล์ทุกเช้า
หรือก็ตื่นให้มันเช้าหน่อยสิอาเปามันจะไปยากอะไร สมัยม้าสาวๆนะ ม้าตื่นแต่ตี 3ตี 4นั่งรถเมล์ที2ต่อ3ต่อไปขายของม้ายังไปทันเลย แล้วมหาลัยเรืออยู่ห่างออกจากบ้านเราแค่2ป้ายรถเมล์หรือไปไม่ทันได้ยังไง
โธ่มาก็ผมเนี่ยอ่านหนังสือจนถึงตี 2ตี 3ทุกคืนเลยนะครับ
อ่านหนังสืออะไรกันฉันเห็นแต่เฮียเล่นเกมเสียงดังฉันนี่สิไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
อีน้องขี้ฟ้องเอ้ย
พอ ว่าเบื่อหรือสองคนว่าปวดหัว อาฉีงานบ้านงานเรือนเรือเสร็จแล้วหรือยัง
มาเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ค่ะ
ว่าแต่มอเตอร์ไซค์ที่ลือว่าน่ะ มันคันเท่าไหร่เหรอ
สอง
20,000ถ้า 20,000หรือรีบไปถอยออกมาเลยนะ
ไม่ใช่ครับม้า200,000ครับ
อ๋อ ฮะ 200,000มอเตอร์ไซค์บ้านเตี่ยหรือเหรอ หรือจะขับไปเรียนหรือจะขับไปดาวอังคารเนี่ยฮะ
ม้าก็มันรถบิ๊กไบค์ไงครับ
ไม่รู้ล่ะ ม้ามีงบให้ลือแค่ 20,000หรืออยากได้รถอะไรหรือไปหาเพิ่มมาเองละกัน
มา
คุยอะไรกันอยู่ครับม้าเฮฮากันใหญ่เชียว จูเดี๋ยวนั่งก่อนนะเดี๋ยวกระเป๋าอ่ะค่อยเอาขึ้นไปเก็บ มาครับเดี๋ยวผมออกไปทำธุระก่อนนะครับม้า จูเดี๋ยวผมมานะ
ค่ะ
เป็นสะใภ้ แต่งเข้าบ้านผู้ชาย อย่าคิดนะว่าจะอยู่อย่างสุขสบาย
ค่ะม้า
ม้าเดี๋ยวน้องต้องไปทำรายงานกับเพื่อนนะ กลับดึกหน่อยนะ
ไปอีกแล้ว แล้วงานบ้านงานเรือนเนี่ยใครจะทำ
ก็ให้พี่สะใภ้ทำสิ มาอยู่บ้านคนอื่นอ่ะก็ต้องช่วยงานบ้านหรือเปล่า ข้าวของก็ของบ้านเราจะไม่ทำอะไรเลยก็ไปอยู่ที่อื่น
เดี๋ยวซูจัดการให้เองค่ะม้า
ขอบคุณค่ะพี่สะใภ้ หนูไปแล้วนะคะ นี่เจ๊จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ซักผ้าจ้ะ
ดี ผ้าเนี่ยต้องใช้มือซักนะ เพราะถ้าซักเครื่องมันเปลืองไฟ
ค่ะม้า
นี่เจ๊ ซักผ้าอยู่เหรอ
อืม
ผมฝากซักมาดิ อ่ะ
ทำไม แค่นี้รังเกียจเหรอ เป็นผู้หญิงก็ต้องทำงานบ้านสิ จะนั่งรอเฉยๆให้ลูกชายฉันเลี้ยงไปวันๆได้ยังไง
มาดูนั่นสิ เจ๊ซักผ้าไม่แยกสีเสื้อผ้าพังหมดแล้ว
อะไร เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ทำไม่ได้โง่จริงเลย
ใช่โง่
จู อาจู
ขาม้า
กลับมาเหนื่อยๆมานั่งพักก่อนลูก
ค่ะม้า
น้องดีใจนะที่จะมีพี่สาวอีกคนนึง เมื่อก่อนอะบ้านเรามีแต่ผู้ชายน้องอะเบื่อ
ทำมาเป็นพูด มีพี่สะใภ้มาอยู่ทั้งคนคงมีสีสันน่าดู
อาจู หรือไม่ต้องเก่งนะหรืออยู่บ้านมาให้สบายเหมือนอยู่บ้านหรือเลยนะ
ค่ะม้า บางครั้งเรามักจะกลัวก่อนเสมอในทุกๆเรื่อง ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงครอบครัวของพิงทำให้ฉันต้องคิดใหม่ว่าการเป็นสะใภ้คนจีนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด